สวัสดีครับผมเจนจาก RSK นะครับ เดี๋ยววันนี้นะเราอยู่กันที่ในงานรวมพลคนกู้ภัยนะครับผมที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ วันนี้ RSK เรามีในส่วนของตัวนวัตกรรมเรื่องรถกู้ชีพกู้ภัยนะครับมาจัดแสดงนะฮะในบูธของ RSK นะครับก็จะมีในส่วนของตัว major หลักเลยก็คืออยู่ที่รถคันนี้นะฮะเป็นรถกู้ภัยตัดถ่างส่องสว่าง แล้วก็อาคารถล่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องตัวรายละเอียดรถกันนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวชุดหัวฉีดนะครับซึ่งในส่วนตัวนี้เป็นชุดหัวฉีดดับเพลิง ระบบน้ำนะครับน้ำและโฟมนะครับในส่วนของการฉีดเนี่ยจะฉีดอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตรนะครับผม ระบบด้านหน้าก็จะมีชุดกันชนนะครับที่เป็นงาน custom build ทั้งหมดเลยนะครับติดตั้งในส่วนของตัวชุดสัญญาณเสียงไซเรนมีชุด Martin horn ด้านล่างนะครับแล้วก็ชุดกล่องเสียงนะครับเป็นรุ่นBP 200นะครับผมถัดมาชุดไฟไซเรนด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของสัญญาณไฟฉุกเฉินที่เป็นแบบ tricolor นะครับผม tricolor ก็จะมีสีแดงนะฮะแดงเหลืองน้ำเงินนะครับแล้วก็ขาว ส่วนด้านบนเป็นตัว ชุดไฟ tower ส่องสว่างนะครับใช้สำหรับใน พื้นที่ที่ มืดนะครับก็คือในส่วนของการใช้งานควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมในส่วนของตัวด้านในนะครับเดี๋ยวดูด้านใน ด้านในก็จะมีในส่วนของตัวชุด control ที่เป็นในส่วนของตัว control หัวฉีดด้านหน้ารถนะครับ การ control หัวฉีดด้านหน้ารถก็คือสามารถควบคุมจากด้านในได้เลยนะครับ โดย คู่สายก็คือสามารถเป็นการ control ได้เลย ก็คือรถคันนี้จะสามารถขับไปแล้วก็ฉีดไปได้ในตัวนะครับ ระบบเสียงไซเรน ระบบกล่องเสียง low currency tone นะครับ ก็คือถือว่าครบเลยครับคันนี้ ก็คืออุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็จะเป็นแบรนด์ของยุโรปและอเมริกาทั้งหมดนะครับ จะเป็นแบรนด์ที่คนที่ใช้ของพวกนี้จะรู้จักค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นแบรนด์ของ Willane ของ Code 3แล้วก็ของ Federal Signal นะครับ แล้วก็ตัว ไฟชุดไฟรอบคันก็จะมีนะฮะมีตัวเครื่องตัดถ่างไฮดรอลิกชุดระบบรางสไลด์นะครับ ปกติตัวนี้เราจะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องตัดถ่างในการติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดโลสายนะครับ โลสายสำหรับใช้งานเครื่องตัดถ่าง โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุด control ที่จะเป็น control ชุดปั๊มด้านหน้า หัวฉีดด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องฉีดน้ำดับเพลิงแรงดันสูงนะฮะตัวนี้มีน้ำอยู่ที่ 750 ลิตรนะครับ แล้วก็โฟมอยู่ที่ 60 ลิตรนะครับ ระบบการทำงาน control จากด้านหน้ารถนะครับ สตาร์ทผ่อนเครื่องเบาเครื่องเปิดวาล์วปิดวาล์วทั้งหมดทำจากหน้ารถทั้งหมดนะครับ มีในส่วนของตัวระบบรางสไลด์นะครับ ตัวนี้จะสำหรับเก็บอุปกรณ์นะครับ ตัวรางสไลด์ตัวนี้ก็จะนำเข้าจากอเมริกานะครับ เป็นยี่ห้อของ Onsen Solution นะครับ อันนี้เป็นชุดบันไดตัวนี้ใส่อุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลยครับ แล้วแต่เราเลยก็เครื่องตัดถ่างก็ได้ หรืออุปกรณ์อะไรก็ตามแต่แล้วแต่ผู้ใช้งานครับ มีตัวระบบ auto charge นะครับสำหรับในกรณีที่เราจอดรถนานๆแล้วเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องหรือบางทีเราสตาร์ทเครื่องไปเนี่ยการชาร์จชาร์จไม่ทันแล้วก็ต่อตัวเนี้ยเป็น auto charge ได้ ตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราจอดรถประจำสถานีอะครับ เราเสียบปลั๊กไว้ใช่ไหมครับพอเราบิดกุญแจปุ๊บตัวนี้จะถีบปลั๊กออกอัตโนมัติเลย
ตัวนี้บอกค่าอะไรครับพี่บอกเรื่องระบบไฟ
ตัวนี้จะบอก แบตเตอรี่ทั้ง3ก้อนครับแบตคันนี้จะมี3ก้อนแบตเตอรี่จะขึ้นลงตามไฟที่เราใช้ส่วนตัวนี้จะบอกปริมาณน้ำพอดีนี้น้ำไม่ได้ใส่มาครับนี่ อันนี้บอกแรงดันของตัวน้ำซึ่งตัวนี้จะเป็น High Pressure แรงดันจะอยู่ที่ประมาณ440 psi นะครับ40 บาร์นะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นระบบโลสายตัวนี้โลสายข้างละ20 เมตรนะครับส่วนตัวนั้น50 เมตรครับด้านบนมีตัว traffic ด้านหลังนะแต่วันนี้ไม่ได้เปิดนะครับตัวนี้
คันนี้ออกแบบมาคือมันไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปคือ
ครับ ใช่ครับ
สาเหตุที่ออกแบบมาลักษณะคือแบบสามารถให้มันทำงานที่ได้ควบคุมใช่ไหมครับเป็นภารกิจหลักของเขาคืออะไรครับความสามารถที่
ใช่ครับถูกต้องครับ ตัวนี้ก็คือเน้นเรื่องงานตัดถ่างกับงานดับเพลิงนะครับแล้วก็รวมไปถึง กรณีพวกงานอาคารถล่มนะครับงานอาคารถล่มคันนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวกล้องค้นหาผู้ประสบภัยจะเป็นกล้อง search ที่อยู่ด้านโน้นนะครับจะเป็นกล้องค้นหาผู้ประสบภัยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องจับสัญญาณชีพกรณีที่มีคนติดภัยใต้ซากอาคาร
ทำไม RSK ถึงมีแรงบันดาลใจสร้างคันนี้ขึ้นมาฮะ
ในบ้านเราเนี่ยก็คือผมเห็นในส่วนของตัว เวลาที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ รถเนี่ย ส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็นรถดับเพลิงขนาดใหญ่แต่พื้นที่ของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นซอกเป็นซอยนะปัญหาที่เราเจอก็คือ รถเข้าไปไม่ถึงที่เกิดเหตุก็เลยถ้าเกิดเรามีคันนี้ครับมันจะทำให้เราสามารถเพิ่มขีดจำกัดในการทำงานได้
อืม
ทำให้เจ้าหน้าที่เราทำงานสะดวกขึ้นนะครับหรือในเคสที่แบบว่า รถชนกันบนพื้นที่สมมติเป็นรถติดอยู่ถ้าเป็นรถดับเพลิงขนาดใหญ่การเคลื่อนย้ายการเดินทางก็จะลำบากใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเป็นรถดับเพลิงเคลื่อนที่เร็วแบบนี้
อืม
ก็จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจะลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่เราด้วยเจ้าหน้าที่จะทำงานได้สะดวกแล้วก็คล่องตัวขึ้นในการทำงานครับ
อืมคันนี้เจ้าที่ประจำรถที่สามารถออกปฏิบัติหน้าที่ต้องใช้อย่างน้อยกี่คนครับ
ถ้าเกิด ใช้ในส่วนของโหมดพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ย1คนสามารถทำงานได้แต่ถ้ามาตรฐานควรจะมี2คนเพราะว่า1คนขับแล้วก็1คน control เรื่องการทำงานทั้งหมดครับผมครับ
เห็นมีการออกแบบมาคันนี้สามารถวิ่งเข้าพื้นที่ของภัยพิบัติได้
ได้ครับถูกต้องครับ อันนี้เป็นยางไซส์ขนาดใหญ่ครับไซส์เบอร์37ครับตัวนี้เพราะฉะนั้นในพื้นที่ทุรกันดารทั้งหมดก็คือจะสามารถลุยได้ทั้งหมดเลย ชุดกันชนด้านหน้าก็เป็นงาน custom build ทั้งหมดเลยครับ
อืม คันนี้โครงการนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ราคาเราต้องบอกงี้ครับราคาในส่วนของตัวรถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณคันละ2.5 ล้าน ไปจนถึงคันหนึ่งประมาณ12 ล้านที่บริษัททำนะครับแต่ราคาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ว่าเราต้องการอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
อืม
อย่างเช่นบางคันต้องการแค่เครื่องดับเพลิงอย่างเดียวจะมีอยู่ ในส่วนของถ้าเกิดบางพื้นที่ที่เขาเน้นเรื่องการดับเพลิงอย่างเดียวก็ประมาณ2.5 ล้าน 3 ล้านก็ทำได้ครับหรือบางที่เน้นเครื่องตัดถ่างอย่างเดียวก็ประมาณ2.5 ล้าน 3 ล้าน 5ก็ทำได้ครับผมครับราคาก็อย่างที่บอกอยู่ที่ปัจจัยในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เราจะใส่เข้าไป
อืม ฮะ
ครับ
ลักษณะความกว้างข้างหลังเนี่ยมีการขยายออกมาจากไซส์มาตรฐานไหมครับพี่
มีการ wide body ออกมาอีกนิดนึงครับประมาณขยับออกมาอีกประมาณ40 เซนครับผมจากตัว body เดิมนะครับเพื่อให้รับกับตัวยางแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บอุปกรณ์ด้วยครับ
อืมครับตอนนี้ โปรเจกต์นี้มีประจำอยู่ในหน่วยไหนบ้างครับในประเทศไทย
ตอนนี้จะมีในส่วนของส่วนมากจะเป็นของหน่วยงานราชการนะครับมีเทศบาลนครภูเก็ตนะครับมีของกู้ภัยเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนะครับอย่างเทศบาลอย่างของอรัญญประเทศสาเหตุที่ซื้อก็คือถ้าเกิดได้ตามข่าวก่อนนะที่มีไฟไหม้ที่ปอยเปตนะฮะก็สาเหตุก็คือที่เขาจะจัดซื้อรถคันสเปคประมาณนี้ก็คือเขา มีรถขนาดใหญ่แล้วคือไม่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้ก็เลยมีโครงการจะทำรถขนาดเล็กขึ้นมาครับผมแล้วก็จะมีหน่วยกู้ภัยของร่มไทรก็มีนะหลายๆที่ครับก็ทั่วประเทศมีหลายหน่วยงานอยู่ที่ใช้อยู่ครับ
โอเค นอกจากรถคันนี้แล้วทาง RSK
ครับ
มีอะไรมาโชว์ให้กับคนกู้ภัยบ้างครับพี่
โอเคในส่วนของตัวบูธของ RSK นะครับเราก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์กู้ภัย น่าจะเกือบทุกอย่างนะครับตั้งแต่ สักครู่นะครับ โอเคมีอุปกรณ์กู้ภัยมีเครื่องตัดถ่างไฮดรอลิกนะครับมีเครื่องตัดถ่างระบบแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวรถที่เป็นรถ demo ของเรานะครับมาโชว์มีรถพยาบาลนะครับมีรถดับเพลิงคันนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องมือแพทย์เครื่อง suction เครื่องตัดแหวนระบบแบตเตอรี่นะครับเครื่อง auto CPR มีสัญญาณไฟฉุกเฉินเสียงไซเรนมีถุงมือกู้ภัยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เยอะครับตรงนี้ เครื่องช่วยหายใจก็มีนะครับ
อืม
มีเสียงไซเรนมีตัวชุดแตร Martin horn นะครับ
อืม
มีรถ demo ที่เป็นรถอุปกรณ์ตัดถ่างครับผม
ฮะ RSK ที่เห็นเวลากู้ภัยมาซื้อเครื่องตัดถ่างเห็นว่าจะมีการสอนอบรม
ครับ
train ให้ด้วย
มีใช่ครับปกติเราจะมีโครงการประมาณปีละ1ครั้งนะครับโดยวิทยากรที่มาอบรมให้เราเนี่ยจะเป็นวิทยากรจากประเทศแคนาดาชื่อคุณแรดดี้กับคุณโรเบิร์ตซึ่ง2ท่านนี้จะเป็นเจ้าของโรงเรียน Alberta Education ก็คือจะเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องงานกู้ภัยบนท้องถนนเกี่ยวกับ Heavy Rescue โดยตรงอยู่แล้วครับตรงนี้
อืม
ครับ
ฮะถ้ากู้ภัยหน่วยอื่นๆที่สนใจที่ไม่ได้มางานนี้สามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนครับพี่
ได้ครับในเพจของ RSK ครับพิมพ์ใน Facebook ได้นะครับ RSK Rescue Equipment นะครับจะมี2เพจคือ RSK Rescue Equipment สำนักงานใหญ่แล้วก็จะมี RSK อยู่ที่รามอินทราที่นึงนะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ของ RSK ครับ www.rskequipment.com ครับผมหรือที่เบอร์โทร 093 393 3939 ครับผม